ระยะเวลา 74 ปีนั้นยาวนานมากพอที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจการค้าและสังคมโลกให้แตกต่างไปจากเดิมได้อย่างสิ้นเชิง ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาการค้าต่างประเทศมีการปรับบทบาทหน้าที่ให้สอดคล้องไปกับสถานการณ์โลกอยู่ตลอดเวลา ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพการค้าต่างประเทศของไทย ให้ก้าวผ่านเส้นทางที่เปลี่ยนไปอย่างมั่นคง บทบาทหน้าที่ของกรมการค้าต่างประเทศในวันนี้ได้เปลี่ยนไปจากวันแรกที่เริ่มก่อตั้ง ถ้ามองย้อนเวลากลับไปจะเห็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงได้เป็น 3 ช่วงเวลา โดยในช่วง 40 ปีแรกกับบทบาทผู้ควบคุมและจัดระเบียบ Controller บทบาทหน้าที่หลักของกรมการค้าต่างประเทศในยุคเริ่มก่อตั้งนั้นมี 2 ลักษณะคือ เป็นสื่อกลางความร่วมมือระหว่างรัฐบาลกับพ่อค้า จนถึงช่วงท้ายของ 40 ปีแรกนี้ กรมการค้าต่างประเทศเน้นบทบาทหน้าที่ไปในเรื่องของการควบคุมและจัดระเบียบการนำเข้าส่งออกสินค้า ช่วง 20 ปีต่อมาในบทบาทผู้กำกับดูแล Regulator นับเป็นช่วงเวลาที่การบริหารงานของกรมการค้าระหว่างประเทศขยายตัวมากขึ้น ดังนั้นในช่วง 20 ปีต่อมา บทบาทและหน้าที่ของกรมการค้าต่างประเทศ ได้มุ่งแนวทางไปในเรื่องแนวทางการกำกับดูแลการส่งออกนำเข้ามากขึ้น เช่น การออกระเบียบและการบริหารการนำเข้าส่งออกสินค้าที่ต้องขออนุญาต หรือจัดระเบียบการนำเข้าส่งออกสินค้าหลายพันรายการ ส่วนช่วง 10 ปีหลังจนถึงปัจจุบัน สถานการณ์การค้าโลกช่วงนั้นอยู่ในจุดที่มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นมาก ซึ่งตลอดระยะเวลา 74 ปีที่ผ่านมา กรมการค้าต่างประเทศไม่เคยหยุดนิ่ง บุคลากรของกรมถูกคัดสรรและหล่อหลอมให้มีความรู้ที่เท่าทัน เพราะเราตระหนักดีว่าหน้าที่หลักของกรมการค้าต่างประเทศที่ชัดเจน ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือ การพัฒนาการค้าต่างประเทศของไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน 74 ปีกรมการค้าต่างประเทศก้าวสู่มิติใหม่ สร้างประสิทธิภาพการค้าต่างประเทศของไทยให้ก้าวไกลอย่างมั่นคง
ติดต่อสอบถามข้อมูลของกรมการค้าต่างประเทศ สายด่วนโทร 1385